ต้อนรับท่านผู้ที่มีความสนใจในภาษาอังกฤษเข้าสู่คอร์ส ออนไลน์ ที่เป็นคอร์สเพื่อ ทุกท่านที่สนใจได้ เรียนรู้ทีละเล็กละน้อยนะครับ เป็น จะบอกว่าเป็นวิทยาทานก็ดูอาจจะฟังดูไม่ค่อยดี แต่ความจริงเรียกว่าวิทยาทานนั้นถูกต้องแล้วนะครับ ก็อาจจะมองดูว่าเป็นเรียกว่าอะไรนะครับ academic service เนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษ academic service for those who are interested in English, who are interested in improving the quality of using English ได้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงนำเสนอท่านไปเรื่อย ให้บางท่านก็อาจจะเก็บเล็กผสมน้อยถ้าคนเก่งนะก็สามารถ ประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นคอร์สก็มีคอร์สเช่นเดียวกันนะครับ ชุดนี้ก็ออกมาทาง YouTube เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้เปิดดูเยอะๆ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ชุดนี้นะครับ เพราะเป็นฟรีพัฒนาคุณภาพชีวิตทำไมเขาบอกให้เรากดไลค์กดแชร์ อาจารย์ nares ก็เปิดเผยตรงๆว่า เพราะกดไลค์กดแชร์ของอาจารย์ nares ยังไม่ถึงที่จะได้สตังค์กับเขา <laughs> น่าเกลียดนะ <laughs> ใกล้แล้ว อยากรู้ว่า ได้เงินจาก YouTube อะบาทแรกมันเป็นอย่างไร คุยกับเด็กๆที่ตัวเองสอนเหมือนกัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว สมาชิก subscribers เกินแล้ว เขาเอา 1,000 คนเราได้ 1,600 แล้ว น่าจะเกือบ 600 แล้ว ส่วนชั่วโมงนี่สิ ปัญหามันชั่วโมงเขาบอกว่าจะ qualify ก็ต้อง 4,000 ชั่วโมง ของอาจารย์ nares นี้ น่าจะ 3,700 ชั่วโมงแล้วมั้งครับ รวมๆกันหน่อย <laughs> เปิดทิ้งไว้ให้หน่อย ไปดูข้อสอบเราอาจารย์ nares ก็ไม่มีความรู้ด้านอื่นๆ แต่ก็ไม่แน่นะ ในอนาคตอันใกล้ใกล้มากด้วยแหละ ผมกำลังจะทำคอร์สที่เกี่ยวกับปรับความคิด พิชิต ทุกอะไรก็ว่าไปอยากให้ผมนึกภาพก่อน นำสิ่งต่างๆที่ตัวเองอ่านก็ดีที่ตัวเองทำก็ดีมาแลกเปลี่ยน เรียนรู้กับท่านทั้งหลายเพื่อเป็น inspiration ให้กับหลายๆท่าน inspire those who are indulging in suffering ก็มาให้กำลังใจ แล้วก็มามีเทคนิคต่างๆที่ผมอ่านเยอะแยะทั้งหนังสือกองเต็มอยู่อ่านไปทำไมถ้าไม่เอามาแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ ฟรีบ้างเก็บตังค์บ้างอะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นคอร์สอีกชุดหนึ่งนะ ให้ผมจบ reading TOEFL ผมก่อน ผมทำ reading TOEFL อยู่เสร็จตรงนี้ผมมองดูอยู่ เพราะมันเป็นแผนงานไงก็จะเป็นปรับเขียนไว้ปรับความคิดพิชิตทุกข์แต่ว่าคงไม่ตรงหรอก ก็คืออาจจะตั้งชื่อใหม่ท่านมีไอเดียดีๆ ก็ตั้งมาให้ผมหน่อยนะครับ ในเรื่องของการ หนังสือที่ผมอ่านมาเยอะๆก็ดีสิ่งที่ผมทำเองก็ดีก็จะประกอบกันแต่ว่า ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นที่ตัวเองทำเองไม่ว่าจะเป็นทำโรงเรียนกวดวิชาก็ดีเป็นผู้บริหารมหาลัยก็ดีเขียนหนังสือก็ดีทำร้านกาแฟด็อกเตอร์ก็ดีซึ่งทั้งหมดพิสูจน์แล้วว่าเป็น 6-7 ปีอยู่ได้ทั้งหมดส่วนหนังสือนี่20 กว่าปีคอร์สออนไลน์แล้วมีเทคนิคอะไรต่างๆนานาเราจะนำมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้ทราบดีไหมฮะก็ตั้งชื่อให้ผมหน่อย น่าจะเยอะอยู่หนังสือต่างๆนานาที่ผมเคยบรรยายเป็นผู้บรรยายในสถานที่ต่างๆก็จะ มีคนบอกผมไง ว่าอาจารย์ควรทำอย่างนี้นะเพราะไปไหนเราก็พูดแต่แบบนี้พูดแต่เรื่องการมัน กระตุ้นคนให้แรงบันดาลใจน่าจะเป็นคอร์สออกมาใช้ได้เว้ยเหมือนคุณแม่กิมไลท์เลยหนึ่งในนั้นของท่านววชิระเมธีที่ตัวเองอ่านและนำมาใช้จะนำมาสอนเด็กๆด้วยจะนำมารวบรวมและก็ใส่ไว้ในคอร์ส ปรับความคิดหรือยังไงไม่รู้ตั้งชื่อไม่ถูกตั้งให้หน่อยขอบพระคุณล่วงหน้า ข้อสอบ2ชนิดที่นำมาเสนอวันนี้ The Manager ข้อสอบชุดแรกมีในข้อสอบหลากหลาย เป็น sentence completion sentence completion จะถามศัพท์ก็ได้ถามประโยคก็ได้ถามโครงสร้างก็ได้ชุดนี้ถามอะไรถามโครงสร้าง ถามโครงสร้างง่ายไหมเอาผมก็ง่ายถือว่าผมดูเฉลยมาแล้ว <laughs> แต่ผมไม่ได้สนว่าผมรู้เฉลย ผมตอบก็ถูก ไม่จำเป็นต้องรู้เฉลยแต่ผมจะสอนวิธีทำเราไม่สนหรอกว่าคนที่เขาเฉลยเขาก็ต้องรู้แต่คุณนำเสนอวิธีทำ ดีหรือไม่ถูกต้องหรือไม่ให้คนอื่นเอาไปทำตามได้ไหมนั่นคือส่วนสำคัญที่สุด ถูกไหมนั่นคือส่วนสำคัญที่สุดถ้ารู้เฉลยข้อนี้มันแท้แม่งต้องตอบนี่ผมเห็นในคลิปเยอะแยะที่ว่า อาจารย์ nares เนี่ยต้องพูดเยอะๆหน่อย เพราะว่าทุกวันนี้ใครๆก็มาสอนภาษาอังกฤษท่านอย่าไปเชื่อเขาง่ายๆนะ อย่างอาจารย์ nares เนี่ย ก็ จบเอกภาษาอังกฤษไงพูดอีกครั้งหนึ่ง ดูคุณสมบัติเขาหน่อยจบอะไรก็เหมือนกันแหละไม่เหมือนกันท่านผู้ชมทั้งหลายท่านไปดูมหาลัยผมเป็นผู้บริหารมหาลัยเนี่ยท่านไปอยู่อังกฤษมา10 ปีผมให้20 ปีเลย ท่านกลับมาท่านขอสอนภาษาอังกฤษในมหาลัยผมสมมุติท่านไม่มีทางได้สอนถ้าท่านไม่ได้จบเอกภาษาอังกฤษ เอาสิ นอกจากท่านเป็น native ก็คือคนที่เป็นชาตินั้นๆชาติอังกฤษเท่านั้นถ้า English เท่านั้นเพราะฉะนั้นท่านจะไม่ได้สอนเลยเพราะเขาไม่ให้สกอ.ไม่ให้กระทรวงใหม่เรียกว่าอะไรไม่รู้ไม่ได้ ถูกไหมเพราะท่านบอกว่าผมพูดภาษาอังกฤษได้ท่านไม่ลึกพอหรอก ภาษาพูดใครๆก็พูดได้ขอประทานอภัย ใครๆก็พูดได้ถูกไหมเด็กผมก็พูดได้เด็กป.ตรีผมเนี่ยพูดฟังภาษาอังกฤษหมดถูกได้หมดเพราะฉะนั้น ไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นภาษาปริญญาตรีจบอะไรถามเขาหน่อยเวลาเขาสอนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตาม ปริญญาโทจบอะไร ถ้าจบปริญญาเอกจบอังกฤษหรือเปล่า ความลึกซึ้งจะแตกต่างกัน ถ้าประเภทนั้นถ้าเห็นว่าอันนี้ข้อนี้มันทะแม่งทะแม่งมันก็จะเฮ้ยเวลาไปทำข้อสอบกูต้องเอาทะแม่งตามมึงใช่ไหมเนี่ยบอกท่านไม่ได้หรอก ทุกอย่างมีโครงสร้าง the structure อันนี้ผมสอนของ ปริญญาโทด้วยตอนนี้ปีนี้สอนทั้งปริญญาตรีปริญญาโทให้กับ 1 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเอกภาษาอังกฤษนะ เป็น linguistic บางชุดนี้เป็น advanced อะไรอะ advanced grammatical theory อย่างที่สองสอนที่มหาวิทยาลัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทุกวันนี้ผมใช้ออนไลน์เป็นหลักก็สบายหน่อย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขอนแก่น เขาก็เป็น ออนไลน์นั่นนี่สอนสดสอนสดเดินทางไปสอนสด ก็ IS แต่ผมสอนวิจัยเขาเลยป.ตรีนะท่านมหาวิทยาลัยนี้ป.ตรีนะ แต่บรรยายเป็นภาษาอังกฤษ วิจัยต้องเสร็จภายในเทอมเดียวด้วย แต่ผมก็ตัดบางส่วนออกไปให้เด็กๆ สามารถทำได้ให้รู้กระบวนการนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษได้ เอาสิ เขาเอกภาษาอังกฤษเขามีความลึกซึ้งมากกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นบอกใครจะสอบ TOEFL ได้เต็มสอบ TOEIC ได้เต็ม แล้วไงอ่ะ คนได้เต็มเยอะแยะ เด็กที่นี่ม.3 สอบได้ 800 ขึ้นก็มี เอาไหมเด็กของผมเนี่ย เอาคุยพอแล้วโอ้นี่อาจารย์ Nares ผมก็ประจำอย่างนี้นะ ก็ค่อนข้างเพราะว่าผมสายตรงเนี่ย คลุกคลีอยู่กับภาษาอังกฤษทำมาหากินก็ว่าได้ The manager was angry เราวิเคราะห์เวลาวิเคราะห์ข้อสอบท่านเรียนกับผมสมมติท่านเรียนมาแล้ว แต่วันนี้ท่านไม่ได้เรียนหรอก แต่สมมติว่าท่านเรียนมาสมมติเอา <laughs> เราเห็น because อธิบายได้หมดทุกตัวในภาษาอังกฤษ เพราะว่าเป็น parts of speech อธิบายได้หมดทุกตัวจริงๆ ไม่มีตัวไหนที่อธิบายไม่ได้ แต่ภาษาไทยผมไม่รู้จริงๆ <laughs> because เป็น adverb clause marker เฮ้ยคืออะไรวะ ไปศึกษา ซื้อคอร์สให้อาจารย์ Nares หน่อย adverb clause marker ก็คือจะมี 2 ประโยคด้วยกันประโยคข้างหน้าเรียกว่าประโยคหลัก main clause นี่ไงประโยคนี้เรียกว่าประโยคหลัก ประโยคหลังเรียกว่าประโยครอง หรือประโยค adverb clause อาจารย์ Nares เรียกว่าประโยครอง เอามาจากไหน เอามาจากภาษาบาลีอาจารย์ Nares ชอบภาษาบาลี ไม่ได้ชอบเท่าไหร่หรอก เรียนภาษาบาลีมาอาจารย์ Nares เป็นมหานะเปรียญธรรม3ประโยคถ้าจะทอทะลึ่งนะ <laughs> เขาจะมาทะลึ่งนะ เพราะนั้นคำสอนต่างๆ ส่วนหนึ่งก็มาจากพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ The manager was angry หนึ่งนะ อธิบายให้ท่านทุกท่านทราบไปสองข้อสั้นๆ ท่านทำข้อสอบได้ด้วยตัวเองแน่นอน ทุกอย่างต้องพึ่งตัวเองทะแม่งทะแม่ง มันน่าจะตอบอันนี้ ไร้สาระ <laughs> ไร้สาระ ต้องเอาแบบนี้แบบอาจารย์ Nares นี้ มาไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ลบตัวนี้ออกไป มา เรา เอาเขา อ่ะ อยู่ดีๆเราก็ไปเปลี่ยนเขาขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงแต่ว่าจะได้อยู่ครับก็ เดี๋ยวผมใช้หมึกตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ ก็ใช้หมึกในนี้ก่อนก็ได้ไปอย่างนี้แล้วกันนะครับฟังผมพูดไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเขาก็จะได้อยู่ เสียจังหวะนิดหน่อย เสียจังหวะนิดหน่อย แต่ก็จะ The manager ตัวที่หนึ่งก็คือ ได้แล้วครับ The manager ธรรมดานิดหนึ่งนะครับขออนุญาตเพราะไม่ต้องมีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น สอนสดๆทุกอย่างครับไม่มีการเตรียมนะครับเสียเวลา เป็นประธานถามว่าเป็นประธานในภาษาอังกฤษมีกี่อย่างท่านตอบผมไปเรื่อยๆประธานในภาษาอังกฤษมี2อย่างคือประธานเอกพจน์กับประธานพหูพจน์นั่นเองประธานเอกพจน์ manager คนเดียวสิ่งเดียวเพราะนั้นก็เป็นประธานเอกพจน์ตรงนี้นะเราก็ได้ประธานเอกพจน์นี่ เอาละ subject ตรงนี้นะครับเป็นประธานเอกพจน์เดี๋ยวขอไปปรับมันทีหลังนะครับ is am are was were ใช้กับประธานขออภัยกริยา was ถูกต้องกับประธานเอกพจน์ใช้ was เสมอนะครับถ้าเป็นอดีตนะฮะเป็นช่องที่2ท่านผู้ชมดูเลยว่าข้างหลังเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทราบถ้าเป็น adverb clause อย่างนี้ประเด็นที่1ท่านจำคือประธานสัมพันธ์กับกริยาก่อน manager was ประเด็นที่1ก่อนนะ จำตัวนี้ประเด็นที่2ก็คือหลัง is am are was were 5ตัวนี้ก่อน is am are was were <coughs> อาจจะรวมถึง be being been ข้างหลังสามารถเป็นได้3อย่างด้วยกันสอนได้หมดนั่นแหละ กริยาช่องที่3ถ้าเป็น passive voice ยกเว้นกริยาแสดงความรู้สึกกริยาช่องที่4ไม่มีช่องที่1กับ2แน่นอน แต่ตัวหลัง angry ไม่ใช่กริยาช่องที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้3กับ4เป็น continuous นะ6 tense นะช่องที่4ผมนะ ช่องที่4ก็คือกริยา gerund หรือกริยาเติม ing angry เป็น adjective ออกข้อสอบออกได้3อย่างนี้ เท่านั้นจริงๆมันออกนามก็ได้แต่ว่าไม่ออกล็อกมันต้องออกแบบนี้ ถูกไหม มันต้องออกแบบนี้ ถัดจากนั้นไปอันนี้โอเคนะฮะประเด็นที่2ประเด็นที่1ก็คือกริยาสัมพันธ์กับประธานประเด็นที่2ก็คือตัวที่อยู่หลังกริยาช่วย verb to be มีอะไรบ้าง จบไปที่1ประเด็นที่3ในข้อเดียวนี้นะครับข้างหน้าเป็นกริยาช่องที่ 2 แสดงว่าถ้าท่านเห็นประโยคที่มีคำเชื่อม because although even though since since ด้วยที่แปลว่าเพราะนะ once as soon as if if clause นี่แหละ เป็นต้น if clause เป็นคำเชื่อมของ adverb clause ถ้าข้างหน้าเป็นอดีต ประโยคข้างหลังต้องเป็นอดีตสาประธานคือ somebody กริยาต้องเป็นอดีต อดีตมีอะไรบ้างล่ะ ก็ past con past perfect past simple ต่างๆ นานา ต้องเป็นอดีต เป็นอดีต เป็นอดีต ไม่ใช่อดีต ไม่ใช่อดีต เพราะมีประธานแล้ว ท่านฟังผมทันไหม ฟังผมทันไหมผมไม่ลูกเด็ก ๆ ที่เรียนกับผมจะไม่มั่วไปหมดตัวนี้มันเป็นอย่างนั้นไม่มีมีหลักการชัดเจน ก็มีประธาน some because บวกด้วยประโยคทันเนาะ because บวกด้วยประโยค because of จึงบวกด้วยนาม ถ้ามี because of สองข้อนี้อาจจะถูกสองข้อนี้อาจจะถูกเพราะบวกด้วยนาม แต่ก็ไม่ถูกหรอก เพราะตัวนี้มีกริยาตามหลังมาเป็นประโยคดีๆ ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น because บวกด้วยประโยค somebody เป็นประธาน ข้างหลังต้องเริ่มต้นที่กริยา และต้องเป็นกริยารูปอดีต ผมไม่ได้บอกว่าต้องเป็นช่องที่สองไม่ได้เกี่ยวอย่างนั้น แต่ต้องอยู่ในรูปของอดีต ถูกไหม ประเด็นที่หนึ่งจบ รูปอดีต have has had had เป็นช่องที่ 2 และช่องที่ 3 แต่ตรงนี้ต้องเป็นช่องที่ 2 บวกด้วยกริยาช่องที่3ไม่ 3 เสมอ บวกด้วยกริยาช่องที่ข้อ B นะข้อ B นะ 3 เสมอเอ้า3เหมือนกันหมด let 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 ช่องที่ 3 ถูกต้องไหมสองอันนี้ถูกต้องสองอันนี้ถูกต้องสองอันนี้ตัดทิ้งไป เพราะไม่มีกริยา เพราะ because บวกด้วยประโยค ท่านเหลือแค่ 50%ถูกผิด ตัวต่อไปคือคำว่า ข้อใดจะถูกต้อง ผมแปลหรือยัง ผมแปลแต่ข้างบนให้ท่านดู แต่ผมไม่ได้แปลอีกเลย Allow กับคำว่า let โครงสร้างของ let ที่เราเรียนมาก็คือ let อยู่ในกลุ่มของ causative verb กลุ่มไหน กลุ่ม have someone do something make someone do something get someone to do something ถ้ายังไม่เคยเรียน คอร์สของอาจารย์นเรศโฆษณาอีกแล้ว ก็มันแน่นอนอยู่แล้ว เรียนแล้วได้ความรู้คนที่เขียนมาชมผมนี่ผมขอบคุณนะไม่เขียนมาว่าสักคนหรอก แต่เขียนมาชมตรงที่บอกว่านำไปไม่ใช่เอาไปสอบอย่างเดียว แต่เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตนั่นคือเป้าหมายของผมครับ ไม่ใช่ว่าเห็นตรงนี้ไปตอบคุณเอาไปเขียนเองไม่ได้หรอก เห็นอย่างนี้ตอบไม่มีทางเสมอไปหรอก <laughs> let บวกด้วยอะไร let บวกด้วยนาม สมมุตินะ เป็นนามนะ เป็น us ก็ได้ เป็น us ถ้านึกไม่ออกก็ let's อย่างเงี้ย บวกด้วยอะไร ตามหลังดูตรงนี้สำคัญสำคัญสำคัญหมึกผมยังใช้ไม่ได้ แต่ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 ไม่เติมอะไรเลย ท่านเห็นไหมท่านเห็นไหม let me to ไม่ได้ เพราะ let's go let's participate the party let's join Dr. Nares class บวกด้วย ตัวนี้ถูกต้องแล้วข้างหน้า แต่ด้านหลังคุณต้องไป let someone do something ผมตั้งเองตัวนี้ไม่มีในสูตร causative verb แต่มันคล้ายๆกัน let someone do something เหมือนกับ have someone do something บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 เพราะนั้นผมเหลือข้อตอบเพียงข้อเดียวคือกริยากลุ่ม allow allow someone to do something ถ้าเป็นกลุ่มนะผมจะจัดกลุ่มไว้ให้ท่านทำตัวนี้จึงถูกต้อง เพราะ allowed บวกด้วย to บวก verb ช่องที่ 1 นั่นเอง แปลได้ไหม ได้ ผู้จัดการโกรธเพราะบางคนอนุญาตให้นักข่าวเข้ามาในตึก นักถ่ายรูป ให้มันเข้ามาทำไม เป็นต้นครับ ชัดเจนไหม ทุกอย่างมีโครงสร้างมีที่มา ห้ามทะแม่งทะแม่ง ห้ามสงสัยตรงนั้นตรงนี้ ตอบได้หมด ชุดที่ 1 โอเคนะครับ ถ้าคุ้มกับการดูก็เปิดทิ้งไว้ให้เยอะๆหน่อย <laughs> อันนี้สอนสบายๆ ไม่แต่สอนจริงผมก็เล่นๆไปอย่างเงี้ย มีคำนั้นคำนี้มาเสริม มีนั่นมีนี่บ้าง ก็อย่าไม่ต้องว่ากัน เพราะผมก็เหมือนกับสอนในห้องเรียนของผม อายุมากแล้วก็โอ้ชอบพูดชอบอะไรนะ ข้อที่ 2 เป็นข้อสอบ error identification ผมมีประวัติยาวนานเกี่ยวกับเรื่อง error identification เป็นน่าจะเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่ใช้หลักการในการอธิบายอย่างชัดเจน คุณหมอที่ลูกท่านเรียนที่จุฬาลงกรณ์ท่านก็จบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยท่านดูหนังสือผมอย่างเดียว เพราะข้อสอบ error ของผมนี่จะท่านบอกว่าโอ้โหดีมากๆเลยนั่นก็ขอบคุณชมตัวเอง แต่ผมมีหลักฐานหมดแหละนะครับไอ้คนที่เขียนมาก็เหมือนกันหนูไม่รู้จะขอบคุณอาจารย์อย่างไรเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ ในครั้งต่อไปหนูไม่รู้จะขอบคุณท่านอาจารย์อย่างไร เพราะว่าหนูลงเรียนกับท่านอาจารย์นั้นหนูสอบผ่าน และที่สำคัญคือความรู้ที่อาจารย์สอนได้ทั้งคุณธรรมจริยธรรมและนำไปใช้ในชีวิตได้ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ คนจึงถามไงว่าอาจารย์ nares ลาออกจากมหาวิทยาลัยมานานแล้วทำไมมีมหาลัยเชิญสอนตลอด และตรวจผลงานวิชาการด้วย ก็เพราะเราขายคุณภาพของเราขายหลักเกณฑ์ วิชาจรณะสัมปันโนคนที่เรียนหนังสือท่านผู้ชมทุกท่าน คุณไม่ได้เอาเฉพาะนี้หรอกบ้านเมืองเราเห็นไม่มีปัญหาตลอดเต็มไปหมดโกงกินตะบี้ตะบันโกหกหลอกลวงเต็มไปหมด เพราะว่าเราเรียนซีกเดียวก็คือ knowledge แต่พระพุทธเจ้าสอนว่าต้องเรียนตัวที่สองคู่กันด้วย good conduct มันก็จรณะด้วยประกอบก็คือคุณธรรมจริยธรรมด้วย มันถึงจะไปรอดประเทศชาติถึงจะคนมีความสุข Congressman ต่อเนื่องเลยนะ Congressman มันมีคอมมากั้นกลาง มีไม่มีก็ตามตัวนี้อยู่ในรูปของ subject verb agreement accompanied by แปลว่า who is แล้วกัน is accompanied by ที่เต็มก็มันคือลดรูปประโยค adjective clause ไม่มีคำว่าทะแม่งทะแม่ง ไม่มีคำว่าสงสัย ผู้ซึ่งไปพร้อมกันกับ มีใครเป็นเพื่อนครับ accompanied by คือมีคนไปพร้อมกัน ไปเป็นเพื่อนกับเรา มาคู่กับ by เสมอ ห้ามใช้ with นะ หลายคนบอกว่าต้องมันถ้าแม่งควรจะเป็น with หรือเปล่า แปลไม่ได้หรอก แปลไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นคำใช้คู่กัน มันเป็นรูป passive voice by ผ่านไป แต่ถ้าเจอประโยคแบบนี้ accompany by together with อะไรพวกนี้นะครับมีอยู่ใน subject verb agreement หนังสือผมนั่นแหละ ท่านดูอย่างนี้ ตัวนี้สมมติผมตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลย comma comma ท่านดูให้ดีนะ subject คือ Congress แปลได้ไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจ man คนเดียวเห็นไหม Congressman สมาชิกน่าจะเป็นสมาชิกรัฐสภาแล้วกัน ผมไม่รู้หรอก แต่สมาชิกที่มีก็เกี่ยวกับรัฐสภา Congressman อาจจะเป็นคนที่มีเกียรติจากรัฐสภาอะไรประมาณนั้น man คนเดียวพอ กริยาต้องเป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ ข้อสอบพวกนี้จะออก subject verb agreement ตามชื่อของมัน คนเดียวสิ กริยาต้องใช้ is เขาใช้ are ไม่ถูกต้องโดยประการทั้งปวง เห็นไหมเห็นไหมง่ายไหมถ้าท่านเข้าใจว่า ถ้าท่านเข้าใจว่าประธานคือ 2 อันนี้ agents กับ aids ผู้ช่วยเหลือ หน่วยงานเหล่านี้คนเหล่านี้เป็นพหุพจน์ท่านจะใช้ are นั่นคือท่านเข้าใจผิด grammar เขาไม่ผิด โครงสร้างเขาถูกต้องแต่ท่านผิดเอง กลุ่มพวกนี้นะ ไม่เกี่ยวกับตัวหลัง Dr. Nares accompanied by his students กริยาต้องเป็น is กริยาต้องเป็นช่องที่1ขอไปกริยาต้องเป็นเอกพจน์ เอกพจน์ก็คือต้องเติม s es ถ้าเป็นช่องที่ 1 ถูกต้องไหมเนี่ย preparing to ธรรมดานะกริยา 2 ตัวซ้อนกัน prepare กับ enter ใช้ to กั้นกลาง prepare ไม่ใช่กริยากลุ่ม enjoy ไม่ได้ใช้ช่องที่ 4 ตามหลัง prepare ไม่ใช่กลุ่ม bid let hear watch make need see help จึงไม่ใช้ช่องที่ 1 ไม่มี to กั้นกลาง เพราะฉะนั้นตัวนี้ถูกต้องแล้วเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการใช้กริยาที่เรียกว่า to infinitive หรือกริยา 2คำซ้อนกันในภาษาพูดภาษาไทย ถูกต้องไหม within บวกได้อะไรเสมอ ถ้าผมสอนจะเป็นหมายเลข 6 บวกด้วยคำนามเสมอ นามคือคำว่า few minutes the next next ขยายคำว่า minutes เพราะเป็น adjective ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ข้อนี้จึงถูกต้องไปตอบที่ข้ออะไรไม่รู้เนี่ย ข้อ 2 ข้อ B boy เท่านั้นเอง นี่คือวิธีวิเคราะห์ข้อสอบทั้ง 2 วิธี ที่ถูกต้องและมีหลักการใช้โครงสร้าง grammar หาใช่การแปลตะบี้ตะบันแต่เพียงอย่างเดียวไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ to your friends นะครับ for the benefit of the others.